พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก แม้โยนาได้ทำกิจการของพระเจ้า แต่โยนามีความไม่พอใจและมีความโกรธที่พระเจ้าทรงพระเมตตาไม่ลงโทษกรุงนินาเว ที่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าการไม่ทำเช่นนั้นสะท้อนว่า พระเจ้านั้นไม่ได้มีความเข้มแข็งและไม่สมบูรณ์ครบครัน ความคิดของโยนาแสดงถึงการมีความจองหอง ไม่มีจิตอารมณ์แห่งความรัก ไม่ได้คิดถึงการที่ชาวนินาเวจะได้รับสิ่งดีๆ ซึ่งเป็นเพราะโยนาไม่ได้มีความสุภาพถ่อมตนเปรียบเทียบถึงบาปที่มีในตนเองด้วย ไม่ได้คิดว่าตนเองควรจะต้องเป็นเครื่องมือที่ดี และนำให้คนได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ในพระเจ้า คริสตชนจึงต้องทบทวนไตร่ตรองชีวิตว่า เราโกรธง่าย โกรธบ่อยๆ โกรธยาวนานหรือไม่ เราต้องยินดีที่คนบาปได้โอกาสชดเชยบาป และได้รับพระเมตตาจากพระเจ้า โยนาได้ออกจากเมืองเพราะเขาโกรธ สิ่งที่เขาทำนี้ทำให้เราได้เห็นว่า คนที่มักจะหงุดหงิดไม่เป็นคนเรียบง่ายมักสร้างปัญหาให้ตนเอง เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเขาก็จะบ่นเสมอ คริสตชนไม่ควรมีท่าทีเช่นนี้ เพราะเราควรเห็นถึงความอ่อนโยนของพระเจ้าต่อประชากรที่เป็นทุกข์ เราต้องมองที่พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด และในหนังสือโยนา พระเจ้าทรงสอนเขา โดยพระองค์ให้มีต้นละหุ่งเกิดมาเป็นร่มบังศีรษะของโยนา เขายินดี และต่อมาพระเจ้าให้หนอนมากัดกินต้นละหุ่งจนเหี่ยวแห้งไป พระองค์ให้มีลมร้อนจัดพัดมา แสงแดดก็แผดเผาเขาจนเป็นลม โยนาได้ทูลขอให้ตายยังดีกว่ามีชีวิต แต่ทุกสิ่งเป็นไปตามการจัดการและการสั่งสอนของพระเจ้า เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากความโกรธ ที่เรื่องต่างๆเกิดขึ้นกับโยนาล้วนเป็นเรื่องเล็กๆ ส่วนเรื่องใหญ่ที่เขาไม่คำนึงถึงคือ ความรอดของผู้คน แม้แต่จะเป็นเพียงคนเดียวก็สำคัญกว่าสิ่งของมากมาย คริสตชนจึงต้องใส่ใจต่อชีวิตวิญญาณของตนและผู้อื่น มากกว่าเพียงเรื่องของความร่ำรวยและความสนุกฝ่ายโลก รวมทั้งเราต้องหวังถึงพระเมตตาของพระเจ้าหรือเห็นพระเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อเราแล้วคริสตชนต้องภาวนาเรียกหาพระเจ้าผู้ร่ำรวยด้วยความเมตตา ทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่น อย่าจองหองหลงลืมว่า หลายครั้งเราเองก็ได้อกตัญญูและดื้อรั้น แต่พระเจ้าทรงภาคเพียรต่อเรา ดังพระคัมภีร์บอกแบบประชดประชันเพื่อเตือนสติเราว่า พระองค์จะต้องสงสารมนุษย์ทั้งชายและหญิงและเด็กๆ ที่แยกไม่ออกว่าข้างไหนมือขวาข้างไหนมือซ้าย และมีคำอธิบายด้วยว่า หนังสือโยนาทั้งหมด เตรียมทางสำหรับการเปิดเผยในพระวรสารคือ พระเจ้าเป็นความรัก วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาในความอ่อนแอของเรา ที่หลายครั้งเราตัดสินผู้อื่น โดยที่เราเองมีความผิดยิ่งกว่า
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับถึงแล้วนั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด